ใครเรียนก็รวย
ถ้าลักษณะตัวเลขออกมาแบบนี้เรารู้อยู่แล้วว่า ให้เอานิเคอิเป็นหลักไม่มีใครสอนคุณนะคะวันนี้คุณต้องตั้งใจนะถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะคะ คือรู้อยู่แล้วว่าลักษณะแบบนี้ให้เอานิเคอิเป็นหลักถ้ามันเป็นเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังให้เราเลือกเอา มาจากตรงมาคือศูนย์มาจากนิเคอิตรงนี้ไม่ได้มาตรงนี้นะคะ แล้วก็7เพราะว่าในกำลังวัน ข้างขึ้นมาไม่เลือก3ในกำลังวันข้างขึ้น และก็รวมทั้งหมดตรงนี้3ถามว่าทำไมไม่เลือก3แต่ถ้าเลือก3ก็ได้จะเลือก3หรือเลือก7ก็ได้นะคะสำหรับตรงนี้ถ้าลักษณะตัวเลขเป็นแบบนี้ถ้าเราเลือก3เราก็สังเกตดู3ก็ มี เกือบทุกหุ้นเหมือนกันแต่ว่าในการลงมือทำของเราถ้าลักษณะเลขเบิ้ลบนเบิ้ลล่างเราจะเลือกเอาอย่างละ1ตัวอันนี้คือเทคนิคเฉพาะ ในการลงมือทำเราถึงจะอ่านออกนะคะการเลือกแล้วเราจะเทียบว่า มันมีในกำลังวันในช่องกลางก็คือ7อันนี้เป็นวิธีหาตัวเด่นนะคะ มันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ก็เลือก0กับ7เราก็มาเช็คดูว่าถ้าเราเลือก0กับ7หรือ0กับ3ถ้าสมมุติเราสงสัยนะตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ เราก็จะมาดูว่า ถ้าเลือก0กับ7ส่วนมากมันเข้ากี่หุ้นอันนี้หุ้นปกตินะคะหุ้นปกติ ก็คือเริ่มมาจากตรงนี้เลย คือ3 5 1 7 1อันนี้มี7มา0 3 1 8 5มี0มาวิ่งบนรูดล่าง2 9 9 0 3 4 9 9 6 4หลุด นี้บ่าย1 6 8 9 5หลุด จีนบ่าย3 8 5 0 5มาทั้ง3มาทั้ง0ห้าง8 2 2 7 6 7มา เสา ไอเสาสิงคโปร์106ก็คือมี0มาเรามานับดูว่า1 2 3 4 1 2 3ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9ทั้งหมดมี9หุ้น หลุด2ถือว่าปกตินะคะตรงนี้ อันนี้คือการวิธีการเลือกตัวเด่น วันนี้แม่สอนแพงอีกแล้วแพงที่สุดในจักรวาลแล้วลูก
แพงทุกวัน นี่โคตรของโคตรแพง